ถ้าเราไม่ใช่ช่างครับเราอาจจะมองไม่รู้ว่าการติดตั้ง flashing ผิดพลาดตรงไหนครับเพราะว่าทันทีที่เราดูจากรูปถ่ายหรือเราเข้ามาตรวจเช็คงานเนี่ยเราอาจจะคิดว่างานนั้นสวยนะครับแต่เราไม่รู้เลยว่ามันควรจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูตัวอย่างครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็เป็นหลังคาที่เป็นหลังคา PU โฟมครับหลังนี้ไม่ลั่นครับ ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นเมทัลชีทตัวหนาครับแล้วก็ คุณภาพของหลังคาน่าจะโอเคครับเลยไม่ลั่นครับเดี๋ยวมาดูครับว่าปัญหาจะเกิดจากอะไรครับจุดแรกครับตรงนี้นะครับ ต้องบากลงรอนนะครับตัวนี้ต้องบากลงรอนนะครับต้องบากนี้ครับจุดที่2ครับ การยึดข้อ flashing ครับควรจะอยู่ระยะที่1หลังรอนแล้วเว้นไป1หลังรอนแล้วก็ยึดนะครับคือรอนเว้นรอนนั่นเองครับจุดต่อมาก็คือการกรีดฝังผนังครับการซีลนะครับโพลีนะครับหรือว่าสารกันซึมนะครับต้องมีเนื้อที่หนากว่านี้ครับอันนี้บางเกินไปครับ ไม่นานก็ทำให้เห็นการแยกแล้ว จุดต่อมาครับการยิงนะครับยึด ครอบข้างหรือครอบ flashing ครับต้องยิงลงที่หลังรอนนะครับก็1หลังรอนก็จะอยู่ประมาณ19เซนติเมตรนะครับก็ต้องวัดหลังรอนของแต่ละรุ่นนะครับ19เซนติเมตรอันนี้ผมพูดโดยค่าเฉลี่ยครับจะเห็นว่ายิงลงท้องรอนครับกรณีที่น้ำซึมเข้าก็จะเข้าใต้หัวสกรูและเกิดปัญหาการรั่วนั่นเองครับ การบากงานอ้อมเสาลักษณะนี้ครับต้องทำในรูปของ วิ่งเป็น ฉากนะครับแล้วก็ล้อมบริเวณเสาครับตัดแบบนี้ก็จะเห็นว่าเกิดช่องโหว่แล้วก็เนี่ยเกิดปัญหานะครับ บริเวณช่วงซับซ้อนของครอบ flashing ครับต้องมีการยิงสกรูยึดบริเวณนี้ครับระยะห่างของสกรูต้องอยู่ประมาณ4เซนติเมตรครับตามมาตรฐาน การครอบ flashing ครับหรือครอบข้างครับต้องดูนะครับตรงนู้นลงรอนครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับอยู่ค้างที่หลังรอนครับอันนี้ไม่ได้ครับคือเราต้องหาระยะค่าเฉลี่ยเพื่อให้มันตกในท้องรอนทั้งหมดครับ อันนี้คือรางน้ำครับและอันนี้คือปลายหลังคานะครับปลายหลังคาที่ดีควรจะอยู่กึ่งกลางของรางน้ำครับนะครับแล้วดูครับ แปรอยู่ตรงนี้ครับแผ่นหลังคาอยู่นี้ครับแปลว่าชายหลังคามีระยะประมาณ7เซนติเมตรนั่นแปลว่าเกิดปัญหาน้ำย้อนเข้าไปในบ้านนั่นเอง จุดต่อมาครับบริเวณปลายหลังคานะครับแผ่นนะครับ ต้องยิงบริเวณ ปลายแผ่นหลังคาเนี่ยนะครับ ต้องยิงทุกหลังรอนนะครับอันนี้จะเห็นว่ายิงรอนเว้นรอนครับแล้วก็บริเวณที่เป็นช่วงประกบครับไม่ยิงพอไม่ยิงเนี่ยครับมันก็จะเกิดการอ้าได้ครับปกติต้องยิงครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีหลังคาไม่มี PU เนี่ยนะครับจังหวะที่เราเหยียบลงเนี่ยครับที่ท้องรอนครับปลายเนี่ยจะกระดกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปลายแผ่นต้องยิงสกรูทุกหลังรอนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับในส่วนของส่วนต่อเติมครับแค่1ส่วนต่อเติมเราพบการทำงานผิดนะครับกี่จุดนะครับถ้านับโดยคร่าวๆนะครับก็จะอยู่ประมาณ10กว่าจุดนะครับอันนี้เป็นการ สำรวจแบบใช้เวลาเพียง3นาทีครับถ้าสำรวจให้ละเอียดกว่านี้ครับปัญหายังมีอีกมากครับวันนี้ก็นะครับฝากติดตามผลงานของบริษัท BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้าน